เห็นต่อไว้ด้วยผม อยู่ในรถไถต่ำต่อ จอดเดียรุ่นตัวนี้คือคล่องนะครับ อ๋ออันนี้เป็นหางหกนี่ล่ะ ดูรุ่นใหญ่กันบ้าง ตัวนี้110แรงม้านะครับผม4สูบเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ เป็นเกียร์เป็นเกียร์ 12x12 นะครับผม เพิ่งจะออกงานครับพี่น้องเอ้ย ถือว่าเทื่อแรกก็ว่าได้นะ มาครับพี่น้อง วันนี้ผมจะพามาชม จอห์นเดียร์ 5075E นะครับผม VS T6020 นะครับ110แรงมาครับ110แรงมาครับ75แรงมาครับพี่น้อง ต้อมงาไหมครับผม ต้อมเนาะต้อมเนาะ โอ้คือเร็วเร็วแท้ <laughs> สองคันพี่น้องเอ้ยดันข้าวเดียว จวดเดี๋ยวเนาะคันนั้น นี่นะครับต้อมเนาะต้อมเนาะพี่น้อง <laughs> ผมมีงูอีกบ่ล่ะย่านงู อู้ เสียงยังล่ะ <laughs> ยังเสียวอยู่ พี่น้อง ค่อยๆเฮ็ดครับผมรถไม้ครับผมไม้แกะกล่องนะครับคันนี้ เพิ่งจะออกงานครับพี่น้องเอ้ย ถือว่าเทื่อแรกก็ว่าได้นะ เอาถอยถอย ต้อมเหอะต้อมเนาะอีกหน่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ คันใหญ่นี่เป็นลูกขับด้วยพี่น้องเอ้ย คันน้อยนี่พ่อขับครับผม มึงคันใหญ่ซะก่อน ไม่ได้ออกกำลังอีหยังหลายดอกพี่น้องแต่ว่าก็อยากถ่ายให้พี่น้องชมครับผม เพราะว่ารถใหญ่ๆส่วนมากเขาสิบ่มีใบดันนานะแต่ว่าคันนี้ใส่มานำนะครับ ก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องชมจักน้อยเนาะ โอ้คันนั้นก็จวดแต่พี่น้อง 5075E VS T6020 ต่อไม่กระจูดมานี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ จอนเดียกันเองก็โหดแท้ <laughs> พอครับโหดก็ลูกครับผม รถพ่อเก่าแล้วเฮ็ดจังไดก็ได้นะบ่ต้องย่านไม่ซัวแล้วรุ่นนี้ โอ้โหดเป็นโหด โอ้ จอห์นเดียรุ่นนี้ไม่รู้ว่า3สูบหรือ4สูบนะครับไม่แน่ใจ โอ้ พอครับลุยขนาดครับพี่น้องเอา ทั้งพอทั้งลูก เดี๋ยวตอนนะออกบอก <laughs> เห็นต่อไว้ด้วยผม <laughs> ยุได้รถไถต่ำต่อ จอห์นเดียร์รุ่นตัวนี้คือคล่องนะครับ อ๋ออันนี้เป็นหางหกนี่ล่ะ ดูรุ่นใหญ่กันบ้าง ตัวนี้110แรงม้านะครับผม4สูบเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ เป็นเกียร์เป็นเกียร์12x12นะครับผม เกียร์12x12นะพี่น้อง เอาแล้วเหรอวะ ไปแล้ว อัดลานแล้ว อันนี้ได้บานไปวะ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยเริ่มฝนขาดช่วงประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งครับผมรถใหญ่ๆก็เริ่มออกเฮ็ดงานแล้วครับผมก็ฉวยโอกาสตอนฝนงาดเนาะ อันว่าเป็นภาษาทางการกับฝนขาดช่วง ก็เริ่มออกมาเปิดนาดินนะครับผมเตรียมดินปลูกอ้อยกันแล้วนะครับผม เอาเรียบร้อยแล้วล่ะครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ก็มาถ่ายให้มึง รถที่6020นะครับ ส่วนมากผมจะไม่ค่อยเห็นใบดันนานะครับเพิ่นพอดีเพิ่นใส่ใบมีดก็เลย ถ่ายให้พี่น้องชมมึงจักหน่อยครับพี่น้องเนาะ เอาโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปถ่ายขั้นใดไปถ่ายอยู่ใส่ฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ